ครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผมต่อนกเขาใหญ่อาจารย์ ใส่ไว้มื้อนี้ใส่ค้อนบายครับ เสียงใหญ่ครับผม เจ้าเสียงใหญ่มาใส่ไว้ครับ ใส่ต้นนี้ครับ ต้นที่ว่าตอนมือนั่นแหละครับ ที่ล้มๆนะครับ ติดเรียบร้อยแล้วครับ ผมเสียงใหญ่ เป็นนก ริวแกมครับ บ่ฮอด15นาทีครับ มันมาแต่พุ่นครับ ผมเห็นเสียงใหญ่ครับ ครับ เสียงใหญ่ครับผม อยู่ต้นนี้ครับ ที่ว่ามื้อนั้นลมแห้งๆนะครับ นี่แหละครับ ต้นหยังบ่นี่ เดี๋ยวเสียลงมาให้เบิ่งครับผม นกป่าเสียงใหญ่ครับ ริวแกมโดนๆจังแกมครับผม ริวแกมครับผม เสียงใหญ่ๆทุ่มๆนะครับ ซ้ำกับเจ้าเสียงใหญ่นะครับ บ่ฮอด15นาทีครับ <laughs> ครับผม ครับ โอ้ นี่ทีเด็ดบ่ ครับผม ฮ้องวูกๆเลย โอ้ ขาจนขาว ครับผม ผมบ่ได้ติดกล้องนะครับ เสียงใหญ่ๆครับผม เห็นคู่ใส่ มาเบิ่งเรียบร้อยเลยครับ ว่าแต่เป็นริวตันบ่แม่นครับ ริวแกมตัวเนี้ย <coughs> มีทีเด็ดหยังบ่ ดู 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 โอ้ เช็คตะเกียบก่อน จะดีบ่ ได้ละ ตะเกียบก็ชิดกันแต่ละ ครับ นก เสียงใหญ่นะครับ ผมบ่มักนะครับ เป็นตัวนกตัวยาวๆครับ เอาไว้ฟังเสียงได้อยู่ครับ นี่ ยาวใหญ่ๆครับ ตัวยาวตัวใหญ่ เป็นบัวแต้มนะครับ เนี่ย บัวแต้มหน่อยเดียว เป็นจั่งใดบุนี่บัว บ่แม่นบัวแต้ม ครับ กระหม่อมแก้ว นี่ครับ กล้องบ่โฟกัส นี่ครับ กระหม่อมแก้ว เสียงใหญ่ครับ เสียงทุ้มๆนะครับ ส่ำนกตัวนี้แหละครับ ส่ำนกต่อนี่ครับ เสียงนะครับ ตะเกียบชิดเลยครับผม ตัวยาวครับ ตัวนี้ครับ นกตัวยาวใหญ่ครับผม ลายก็สวยอยู่ ครับผม เดี๋ยวจะไปเลี้ยงเบิ่งครับ หัวเลยอาจารย์ <laughs> บ่ฮอด 15 นาทีครับผม เป็นหลิ่วแกมเนาะ ตัวใหญ่ๆนะครับ ท่านใดสนใจอยากได้ก็ทักมาครับผม นี่ครับ เสียงใหญ่ๆครับ ต้องการเสียงใหญ่เป็นหลิ่วแกมครับ นี่ครับ โอเคครับอาจารย์ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ